โอ้ย จงใจเบื่อเพื่อสร้างสรรค์ เมื่อกี้ผมเริ่มต้นด้วยเสียงแบบเบื่อๆเลยเนาะบางครั้งเนี่ยนะครับจากงานวิจัยนะอันนี้เป็นงานวิจัยเอามาแชร์กันครับในวันนี้ บางทีที่เราทำเรื่องน่าเบื่อน่าเบื่อติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยนะครับอาจจะทั้งวันครึ่งวัน สมองมันเก่งครับมันจะพยายามดิ้นรนค้นหาวิธีการที่จะหนีออกหรือหลุดจากความน่าเบื่อเหล่านั้นนะครับ เราลองทดสอบตัวเองด้วยการทำเรื่องน่าเบื่อน่าเบื่ออย่างเช่นทำอะไรซ้ำซากทำแบบเนี่ยคัดลอกข้อมูลแล้วมาคีย์ข้อมูลแบบซ้ำๆๆๆๆอย่างนั้นนะครับของหลายๆคนอย่างเงี้ย บางครั้งสมองอาจจะมองหาอะไรที่กำลังน่าเบื่อน่าเบื่อแล้วก็หาทางหลุดพ้นมันนะครับ กระตุ้นสมองด้วยเรื่องที่น่าเบื่อตามชื่อเลยครับจงใจเบื่อเพื่อสร้างสรรค์เพราะสมองมันเก่งครับติดตามเทคนิคเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ได้ที่ช่อง วิทยากรสอนสนุก ไม่เกี่ยงค่าตัว ไปทั่วประเทศ แล้วไปไม่เบื่อด้วยนะนะจ๊ะนะจ๊ะ